ครับวันนี้มาพบกับก๊อฟนะครับวันนี้ก๊อฟจะพาไปรู้จักแล้วมนุษย์เรารู้จักกลุ่มดาวกันได้ยังไงเรามาเริ่มกันในยุคโบราณนะครับยุคโบราณก็คือยุคประมาณ สามหมื่น ปีก่อนคริสตกาลมนุษย์เราอะก็จะเริ่มทำพวกข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็จะมีนักปราชญ์นักบวชของอารยธรรมโบราณอะเช่นชาวพวกบาบิโลนอียิปต์ชาวกรีกที่เป็นกลุ่มแรกๆที่ศึกษานะแล้วก็มีการจับกลุ่มดาวกันทำให้ถูกจินตนาการทั้งเป็นกลุ่มดาวนายพรานกลุ่มดาวหมาใหญ่กลุ่มดาวหมีใหญ่ในยุคโบราณนะ ต่อมายุคกลางยุคกลางก็คือจะเริ่มมีเครื่องมือเข้ามาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นกาลิเลโอที่เป็นคนแรกๆที่ใช้กล้องโทรทัศน์ในการสังเกตท้องฟ้า แล้วก็ค้นพบว่าดวงจันทร์ไม่ได้เป็นผิวเรียบจะเป็นผิวขรุขระต่อมาก็จะเป็นโจฮันเนสเคปเลอร์ได้ตั้งกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ให้สามารถคำนวณวงโคจรของดาวได้อย่างแม่นยำนะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นยุคปัจจุบันยุคปัจจุบันก็จะมีหลายๆอย่างเลย อย่างเช่นกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างเช่นฮับเบิลและเจมส์เว็บที่ถ่ายภาพได้แล้วก็ที่สังเกตได้แล้วก็มีพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราสามารถดู สมัยนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ภาพสามมิติ หรือมีแอปที่ไว้ดูดาวโดยเฉพาะขอบคุณครับ